เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube ฟ้าใสพาเที่ยวนะครับ วันนี้เรามา พา ยุนนะครับ พาแมวของเรานะครับ มาที่ร้านหมอนะครับ ชื่อ Japan Animal Hospital นะฮะ
มีแฟนนะคะเดี๋ยวมันจะเป็น
เราก็พายุนมาหาหมอเรียบร้อยนะครับ เราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะครับ เรามี ร้านอาหารอร่อยนะ ก็เป็นร้านอาหารข้างทางนะครับ ที่ถือว่า อร่อยมากเลยนะครับ อยู่ที่ถนนหมายเลข หกสิบสาม นะครับ เดินมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณสัก สองร้อย เมตรนะครับ เราก็จะเจอร้านอาหารเอเชียนะฮะ ร้านนี้นะครับ ถือว่าอร่อยมาก เด็ดมากนะครับ ไปดูกันนะครับว่าร้านเนี้ย มันมีอะไรอร่อยอร่อยนะครับ ไปดูกันครับ เราก็เดินกันมาหาปลากินกันอีกแล้วนะครับ โอ้ปลาร้านอร่อยของเรานะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
ปลาอีกแล้วครับ เราก็มาดูปลาอีกแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหมดแล้วเหรอ
ยัง นี่ไง นี่ปลาดุก
เออเอาปลาดุกเอาปลาดุก
ปลาช่อนนะ
ปลาดุกเหลือแค่นี้เหรอ
มีปลาช่อนนะเดี๋ยวแค่นี้นะ
เหลือแค่นี้อ่ะปลา
หมดแล้วค่ะเหลือแค่นี้แหละ
เอาไปหมดอ่ะ
เอาเนี่ยสามตัวเลย
เอาสามตัวเลยใช่ไหม
แล้วก็เอานี่สองอันนะ
เอาเลย
เอานี้ นี่โอเค
ไปกลางไปอ่ะ
ไม่รู้งี้มาซื้อไว้น้องมันก็ไปหาหมอตรงนั้นพาแมวไปหาหมอ
ใช่ เอาจะใส่กล้องห้องไหม
อืม
เอาไอ้นี่สองอัน อร่อยไหมลูกกินกับพ่อ พอไม่ปลาสองชิ้นอ่ะ
พอแล้ว เดี๋ยวครับ นี่ปลาปลานี่อร่อยมาก
ไม่มี ไม่อิ่มเลยลูก
มากับป้าใส มากับแม่กับป้าใสนะครับ
ไป
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ